ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ลำปางนะครับ นี่ก็มาที่วัด ป่าตันหลวงนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ จะเป็นอำเภอแม่ทะนะฮะ ครับ ไปครับผมจะมา ให้มาชมดูตลาดนะครับ เป็นตลาดบ้านๆนะครับ ที่วัดป่าตันหลวงนะฮะ ครับไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาด นี่แม่ค้าก็เริ่มมากันแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ เป็นบรรยากาศภายตรงที่ ตลาดชาวบ้านนะครับ เป็นตลาดบ้านๆนะครับ ดูครับ โอเคครับ <laughs> ถ่ายได้เนอะครับ ถ่ายได้แล้วครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็ เป็นตลาดบ้านๆนะครับ นะครับ อันนี้เป็นหมูนะครับ เป็นตลาดของชาวบ้านนะครับ ที่ในละแวกหมู่บ้านนี้ก็เข้ามาขายของกันนะครับ ครับ ก็เป็นตลาดที่ นี่ก็เป็นพวกหมูนะครับ นี่ก็ ตลาดบ้าน วัดตันนะครับ นี่เป็นกล่องข้าวนะครับ มีของบ้านๆนะเป็นไม้ฝาดเป็นหัตถกรรมของชาวบ้านนะครับที่เอามา ขายกันในเวลาเช้าๆนะครับ นี่ก็เป็นไก่นะครับ อันนี้ก็ยังเช้าอยู่อาจจะยังไม่ค่อยมี ชาวบ้านมาขายเท่าไหร่ โอ้ครับ เป็น YouTube ครับผม ถ่ายทำด้วยนะครับ ได้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ
แต่พอบอกให้มันมาท่า มารอ
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้น ครับ ก็เป็นตลาดบ้านๆนะครับ จะเป็น หน่อไม้เป็นหน่อไม้นะครับ กะหล่ำนะครับ ใหญ่ นี่เป็นปลานะครับเป็นปลาปิ้ง นี่เป็น อาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นตลาดเช้าเล็กๆนะครับก็นี่ก็เป็นชาวบ้านแต่ยังไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะครับ ก็มี ครับ ก็มีพอจะมีลูกค้าสักพักนะฮะ เป็นปลา ตลาดขายปลานะครับเป็นปลาของบ้านนะครับเป็นไม้ ยังวุ่นวายกันอยู่ช่วงนี้ ยังวุ่นวายในการตั้ง นี่เป็นร้านขายเนื้อเนาะ ขออนุญาตถ่ายเนาะ ครับ ครับเป็นญาติขายนี่ครับ เป็นร้านขายของตามบ้านๆนะครับเป็นที่ของวัดนะ ก็เป็น อาหารของชาวบ้านที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ถ่าย YouTube เนอะ ถ่ายทำ YouTube ครับ เป็นยูทูบเบอร์ครับ เผื่อจะได้ชาวบ้านที่มาอาจจะรู้จักได้จะมาอีก เพราะว่าเขามีคนดูผมหลายช่องอยู่ ครับผม <laughs> ครับ แต่ทำ YouTube ครับ โอเคจ้า ครับผมก็มีหลายๆ เป็นอาหารบ้านๆนะครับ เพราะว่าแม่ค้าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเช้า อาจจะยังไม่มา จากนนทบุรีครับ เป็น ช่องคนนนท์ในสุพรรณนะครับ ครับผม พอดีมาทอดผ้าป่าที่นี่ ครับผม ก็มีเป็นนี่ครับ ที่ทั่วๆนะครับ เป็นตลาดเล็กนะฮะเป็นบ้านๆนะครับ ช่วงเช้าครับผม ถ้าอย่าลืมนะครับ FC ก็มาครับถ้ามาก็อย่าลืมนะเช้าๆมาแวะมาที่ตลาด ที่นี่นะครับ มาเลือกซื้อสรรหากันครับ ก็เป็น ที่ เป็นตลาดบ้านๆนะครับ เดี๋ยว FC ลองเข้ามาถ้ามาถึงก็อย่าลืมเข้ามานะครับ ครับผม
ใครเอาไปไว้วิ่งอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผักนะครับ โอ้โหมีเนื้อนะฮะเคียงเนื้อครับ อันนี้ เหมาะสมนะครับสายเนื้อนะครับ FC ที่มาถึงตลาดป่าตันก็อาจจะมาช่วงเช้านะครับ ขอบคุณพ่อค้ามากครับ พ่อค้าก็อัธยาศัยดีนะครับ เป็นกันเองนะครับ FC ครับ จะเป็นตลาดเป็นกาดเล็กๆนะครับ ก็เป็นที่ น่ารักครับแม่ค้าพ่อค้าก็น่ารักดีนะฮะ คลิปนี้ก็ คนนนท์ในสุพรรณก็ขอ สวัสดีนะครับ ปิดคลิปโดยแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ จากคนนนท์ในสุพรรณวันนี้อยู่ที่ลำปางนะครับ ครับ